นี่นะคะ แบบใหม่แบบสับอีกแล้วท่านผู้ชมครับมันเป็นเรื่องราวสุดไวรัลอีกแล้วนะครับหลังจากที่บัญชี Facebook นะครับฝั่งอินฟลูเอนเซอร์ของกัมพูชาหรือของเขมรนะครับได้มีการแชร์เป็นคลิปวิดีโอพร้อมข้อความนะครับโดยข้อความข้างในนี้มีการเขียนเอาไว้นะครับโดยแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าพี่น้องทั้งหลายดูสินี่คืออาวุธสุดพิเศษมีผลกระทบอันร้ายแรงและทรงพลังมากๆจนสามารถเขย่าโลกและเทพเจ้าได้เลย เป็นข้อความที่แบบอึกกระทึกมากเลยนะครับแล้วก็มีเป็นรถนี่นี่ตัวจรวดนี่ครับ นี่แล้วก็รถเห็นไหมครับยิงจรวดแล้วก็ปรากฏว่าแสงเสริงคอนโทร contrast อะไรไม่ได้เลยนะฮะแล้วก็ดูจรวดเห็นไหมครับลำกล้องกับตัวจริงแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแล้วก็ดูควันฮะคือดูก็รู้ครับว่าเนี่ยมันน่าจะไม่ใช่เหตุการณ์จริงๆและน่าจะเป็นเหตุการณ์สมมุติที่อาจจะถูกสร้างโดย เอ ไอ ก็ตามหรือว่าตัวเกมก็ตามเนี่ยนะฮะแต่ก็ปรากฏว่ามีชาวเขมรบางส่วนนะฮะกลับมองสิ่งนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงแล้วก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเป็นจำนวนมากแล้วก็เชื่อว่าเนี่ยอาจจะเป็นยุทโธปกรณ์ที่อาจจะนำเข้ามาที่กัมพูชาหรือเปล่าแล้วก็มีการบอกนะครับว่าอยากได้สิ่งนี้มาปกป้องประเทศจังเลยแล้วก็สอบถามต่อนะครับว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ไหนแต่ก็มีหลายคนเชื่อว่าเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นที่กัมพูชานั่นแหละนี่เป็นไงฮะมีแบบเหตุการณ์ที่ยิงจรวดใส่เครื่องบินด้วยแน่นอนครับพอมีเหตุการณ์ที่เหมือนกับยิงจรวดไปใส่เครื่องบินเนี่ยก็ทำให้ชาวกัมพูชาบางส่วนนั้นเข้ามาเชื่อมโยงเหตุการณ์โดยอาจจะมีความเชื่อนะครับว่าเนี่ยอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงที่จรวดของกัมพูชาเนี่ยไปครึ้มเครื่องบินของไทยหรือเปล่าจนมีชาวเขมรบางส่วนนะครับได้เข้าไปคอมเมนต์โอ้โหยกมือสาธุพนมมือยกนิ้วโป้งกันเต็มไปหมดเลยนี่ฮะอย่างคนแรกก็เป็นคุณลุงนะฮะได้มาคอมเมนต์เป็นสติกเกอร์รูปหัวใจ คนต่อมาก็ไปถามนะครับว่าคุณอยู่ที่ประเทศไหนถ้าได้มากัมพูชาคงมีความสุขมากๆนี่คนต่อมาครับยกนิ้วโป้งให้เลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ป้าคนต่อมานะครับบอกว่าใช่เลยที่รัก อันนี้สงสัยน่าจะเชื่อจริงฮะโดยเขาเนี่ยได้คอมเมนต์เป็นรูปภาพโดยมีข้อความเป็นภาษาเขมรนะครับโดยเขียนเอาไว้ว่าโปรดอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนผืนแผ่นดินกัมพูชาเพื่อปกป้องและคุ้มครองกองกำลังที่ปกป้องดินแดนชายแดนขอให้พวกเขานั้นรอดปลอดภัยคนต่อมาบอกนะครับว่าใช่แล้วฉันดูแล้วตลกมากนี่คนต่อมาครับเป็นสติกเกอร์กอดกันเลยคนต่อมาบอกนะครับว่า very effective นี่แหละผลกระทบที่ดีที่สุดคนต่อมาบอกนะครับว่าขอให้กองทัพของเราปลอดภัยทุกคนพร้อมกับยกมือไหว้ใส่ธงชาติแล้วก็ใส่รูปหัวใจดูเหมือนจะเชื่อจริงอีกแล้วนะครับหนึ่งคนคนต่อมาบอกเลยนะครับว่าใช่เลยที่รักอันนี้ก็เหมือนจะเชื่ออีกหนึ่งคนครับเป็นรูปสัญลักษณ์พนมมือดอกกุหลาบแล้วก็ร้องไห้คนต่อมาบอกเหมือนเดิมนะครับใช่เลยที่รัก นี่อันนี้รูปหัวใจเลยปิ๊งปิ๊งนะคลิปยิงจรวดหัวใจปิ๊งปิ๊งคนต่อมาบอกนะครับว่าสุขภาพแข็งแรงนะครับทุกคน คนต่อมาบอกนะครับว่ามันน่ากลัวมากเลยที่รัก อันนี้ปรบมือนะชื่นชมเน่คนต่อมาบอกว่าถ้าพวกเขายืนขึ้นและยิ้มนั่นคือถูกต้อง เน่อันนี้เหมือนจะเบิกเนตรนะครับเหมือนจะไม่เชื่อโดยบอกว่าฮะยิงกันเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่ของเดือนเหรอยิงกันตอนไหนอย่าเอาแต่โพสต์แบบนี้แล้วให้คนอื่นกดติดตามสิบอกให้เขารู้ด้วยว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรยังไงก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์นะครับที่ก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะมีชาวเขมรหรือว่าชาวกัมพูชาบางส่วนนั้นเห็นคลิปวิดีโอเกมแบบนี้หรือว่าคลิป เอ ไอ เหล่านี้แล้วก็ปรากฏว่าเชื่อเข้าไปยกมือสาธุบ้างยกนิ้วโป้งบ้างอวยพรบ้างมากันเต็มจัดใหญ่ไฟกระพริบมากๆทั้งๆที่เนี่ยเห็นไหมครับความไม่สมจริงของวิดีโอเหล่านี้ก็จะปรากฏชัดเจนนะครับว่าภาพเอ่ยควันเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่แต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านี้มีคนเชื่อซะอย่างนั้นฮะคุณผู้ชมนะครับเห็นแวบแรกเนี่ยคิดว่าเป็นของจริงหรือว่าเป็น เอ ไอ หรือว่าเป็นภาพจากคลิปวิดีโอเกมก็สามารถบอกการใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าก่อนจะดูอะไรนะครับก็ฝากใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับตั้งข้อสังเกตนิดนึงนะครับจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของการถูก เอ ไอ หรือว่าคลิปเกมหลอกนะฮะเอาเป็นว่าคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยแล้วกันนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากกด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ